สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สภาพสวยๆมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สภาพสวยๆเลยนะ รถปี หกสิบ ครับ ไม่ไม่ถึงพันชั่วโมงครับยางดีครับ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลัง ผานหลังไม่ได้ใส่มาให้นะครับ มันอยู่ข้างในนะครับนะ ครับ จะเอาผานตาช้างหรือผาน ซี เอ็ม ที ก็ได้ครับ ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่เก่าสตาร์ทแล้วลองขับดูเข้าสตาร์ทเลย ส่งฟรีให้ สามร้อยกิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะครับคันนี้ครับ ถอยหลังมาครับ ถอยหลังมา ไว้เดิมครับคันนี้ครับไว้เดิมนะ เดินหน้าไป โอเคครับ พอทริปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ